สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแดงพามาทำข้าวเหนียว ที่ใช้เวลาสั้นๆ แล้วก็นุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นสูตรทำทานแล้วก็ทำขาย อย่างใครจะไปขายหน้าร้านเนี่ย เราก็นึ่งทีละ กิโลได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ความนุ่มความเหนียว เหมือนข้าวเหนียวธรรมดาเลย แต่ว่าเขาก็จะนุ่ม โดยใช้วิธีการง่ายๆเลยนะคะ ครูแดงได้นำเสนอเป็นหลายวิธีแล้วนะคะ แต่วิธีนี้เนี่ยชอบเลยนะคะ จิ้มกับไข่กับน้ำพริกจากครูแดงก่อนเป็นครูค่ากรรม ออกมาแบ่งปันสูตรค่ะ สูตรเนี่ยตรงตัววีหงายนี่นะคะ คลิกลงไปเจอสูตรเลยนะคะ มาดูกัน เราใช้น้ำต้มให้เดือดเลยนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวของเราลงไป พอใส่ไปปุ๊บปิดไฟ จับเวลาเลยนะคะ15 นาทีไม่ต้องคน พอ 15 นาทีปุ๊บ เราก็เอาเขาที่อยู่ในน้ำร้อนนะคะ เอามาใส่ใน น้ำเย็นธรรมดานี่นะคะ เอากรองขึ้นมาใส่ในน้ำเย็น จะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ตั้งน้ำร้อนให้เดือดพล่าน แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปปิดไฟแล้วก็ ตั้งไว้แต่ต้องจับเวลา 15 นาทีนะคะ พอได้ 15 นาทีเราก็มาล้างแบบนี้ ล้างครั้งเดียวใช้น้ำเยอะๆ ให้ยางเขาออก ยางเนี่ยมันจะเป็นตัวรัดทำให้ข้าวเหนียว ของเราไม่สุกนะคะ อันนี้เราแช่เพื่อให้ตัว ยางออก แล้วก็ให้ข้าวเหนียวเขาคลายตัวเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานึ่งได้เลย เนี่ยเราเสียเวลาแค่แช่เขา 15 นาที แล้วก็เอามาล้างเมือกออกเพียงครั้งเดียว เดี๋ยวเราก็ช้อนออกให้สะเด็ดน้ำ แล้วก็เตรียมนึ่งได้เลยนะคะ ทำแบบนี้ให้สะเด็ดน้ำ เอาไปใส่ในกระชอนก็ได้นะคะ แดงก็เอาหม้อมา แล้วก็เป็นกระชอนแบบนี้ก็เอาเข้าใส่ในกระชอนให้สะเด็ดน้ำก่อน ใครที่อยากจะทานข้าวเหนียวแบบ รวดเร็วนะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งน้ำให้เดือดไปเลยนะคะ แล้วก็ไปใส่ใน ที่นึ่งของเราประเภทไหนก็ได้ค่ะ อันนี้ครูแดงปี ตัวหวดแบบนี้นะคะ ก็ใส่ นึ่งก็จับเวลานะคะ 25 นาที อันนี้ครูแดง จะเอาให้ดูตอนสัก 20 นาทีนะคะ ตรงกลางเนี่ยยังไม่สุกดี ถ้า 25 นาทีเนี่ยพอดีเลย อันนี้ 25 นาทีแล้ว ก็พอปิดไฟได้เลยนะคะ ไม่ต้องว่าไปทำอะไรอีกแล้ว อันนี้ภาพจะมีไอหน่อย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ บางคนเขาขายข้าวเหนียวในตอนเช้าเนี่ย เขาไม่ต้องแช่เลย เขาจะขายเท่าที่คนซื้อจะมาซื้อเลยนะคะ นึ่งทีละกิโลกิโลเขาทำแบบนี้ อันนี้ครูแดงไปเห็นเขามา บางครั้งศาสตร์ในเรื่องของการทำอาหารเนี่ย คนก็ฝึกได้เรื่อยๆนะคะ อย่างนั้นอย่างนี้เราก็หาวิธีที่ดีที่สุด เห็นไหมคะ 25 นาที รวมแล้ว 40 นาทีนะคะ ได้ข้าวเหนียวเลยในราคาถูกด้วย เดี๋ยวนี้ข้าวเหนียวโลละ 25 บาท ถึง 30 บาทนะคะ นึ่งได้ก็เยอะแยะเลยนะคะ เอาไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหรือเอาไว้ขายกัน วันนี้ครูแดงก็มีเคล็ดลับดีๆ ในการนึ่งข้าวเหนียวทานแล้วก็ทำขายกันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจากครัวติดโบ by ครูแดง เม้นพูดคุยกันได้นะคะ สอบถามเรื่องของขนม ครูแดงมีคลิปมากมาย ใครอยากได้สูตรขนมก็พิมพ์คำว่าครัวติดโบ แล้วก็ตามด้วยขนมประเภทนั้นจะขึ้นมาเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ